561มักหาหนึ่งก็ได้นี่
ครับ
นี่ส่วนนี้ผู้คือมักตัวนี้เลย
ครับปูมักตัวนี้561เนาะปูเนาะ
ติดบนมันติดบนมัน012นะมันมาติดตัวเก่งได้นะ
ครับปู
เรียกบนติด 012ให้ติดตัวนี้คือเรียกรถ
ครับ ครับปู
ผู้เลยเฮ็ดนี่มักตัวนี้มักหกเลย
โอ้
ครับ
561
ครับ
ครับ
551นี่ก็ได้
ค่ะ
อันนี้คือชุดมักของปูมันบ่ครับผม
นี่มาคู่เดียวนี่
ครับชุดเดียวเลยนะครับเนาะปูนี่เนาะ
มัก6116คนนี้เด็กปูมา
ครับผม
เน้นๆให้ตัวนี้เลยเนาะปูเนาะ
นี่ก็นี่ละเอาแค่นี้
ครับฝันดีป่ะปู
ก็ต้องไปหลายปันดีเด้
ฝันดีเนาะปู โอ้ครับท่านผู้ชมครับ
แค่นี้ละ นี่แค่นี้ละ
ครับ
อันนี้เป็นบนบ่ครับปู
เป็นบนให้นี่
ครับเป็นบนอย่างเดียวนะครับตัวนี้เนาะ
ค่ะ
561กลับไว้น้ำแน่6116แค่นี้
ครับผม
ครับ
ครับ
คือ16เนี่ยมา เนี่ยรวดลอตเตอรี่หรอกมันมาดูว่าตัวนี้
ครับ
ครับปู
บางหันตัวนี้ ตัวนี้มามันมา58เด้
ครับ
ตัว16วะ16งวดนี้มา 58เลขเก่งตัวนี้มันเป็น61เหมือนมันเข้ากัน
ครับ
ครับ
561
ครับ ชุดบนนี่หางเดียวหรือบ่ปู
เอาเท่านี้แหละชุดบนไม่เท่านี้
ครับ
ไปล่องไปก็27
27
20เท่านี้ไปมากกว่า
ครับ อ่า
ดูเอาเท่านี้
ค่ะ
แล้วชุดนี้แหละครับปู
ชุดนี้แหละ
อันนี้เป็นชุดร่องนะครับ
นี่แหละชุดเดียว
แต่ว่าปูนี่ว่าเน้นชุดเดียวเลยนะปูเนาะ
ชุดเดียวเลย
ครับผม
ชุดเดียวเลย
ครับ
คือ116นั่นเรียกล่างอัน มันมีหาตัวเนาะ
ครับ
มัน หมด16งวดนี้
ค่ะ
ในหนังสือกวยลอตเตอรี่
ครับ
ครับ
ห้าก้อนนี่58มอง16นี่
ครับ
ค่ะ
ห้าก้อนกับ10มองเนี่ยมองหามอง16อยู่อย่างนี้
ค่ะ
ครับผม
อืม
ห้าก้อนอีกก็03มันถือมาหลายงวดแล้วตัวนี้
อืม
บัดนี้
ครับปู
16ตัวเดียวอยู่นี่
ครับผม
กูเลยเอามาใส่เป็นตัวที่หา
อ่า
ค่ะ
มาติดศูนย์กับมึงนะ
ครับปู
เรียกล่างให้ติดศูนย์กับมึงโลดถือเลขโลด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าผิดศูนย์กับหนึ่งเรียกล่าง
ล่าง0กับ1นะปูเนาะ
เรียกบน012เห็นมาเข้ากันไหม
ครับ
ครับ
มาเข้ากันนะมัน มาเก่งมันเป็นได้คู่นี่ไหมมันมาที่หนึ่งบัด
ครับปู
561คนนี้ได้คู่เดียว
ค่ะ
มีเท่านี้
สองตัวนี่61บ่ปู
61ไม่ใช่เนี่ย
อืม
61นี่เป็นชุดเด่นมันบ่ปู
ชุดเดียนมีคู่เดียวได้คู่เดียวเลย
ตัวร่องนี่คือ27
27เท่านั้นลอง
โอ้ครับ
มา เรียกบนไม่ใช่นั่นแหละ
ตัวร่อง27กับ20แม่นบ่ปู
มีเท่านั้นแหละ27 20ไปซื้อแล้วก็ซื้อ
ครับผม
อ่า
ผู้เอาเบิดแล้ว
ค่ะ
ครับ
กันคักแล้วบ่ค่ะปู
นั่นเบิดละเบิดละ
ครับ
อันนี้บ่มีการเปลี่ยนอีกแล้วปูเนาะ
อ่า
บ่ไม่การเปลี่ยน
ครับผม
บ่ได้เปลี่ยนอย่างนี้เบิดแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ปูยำโค้งสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
ครับ
561เด้อครับพี่น้องสองตัว
นี่คือ
61ชุดเด่น
ครับ
27 20เป็นตัวรองครับปูเนาะ
มีเส้นแหละนี่
ครับ และปู ล่างนะครับผมชุดล่างนี่ฟันตัวไหน
ล่างปู51 50 30 31 กับ 16ส่วนหาคู่จะว่าผู้มัก50กับ51นี่แหละ
ยัง อ่า ครับ
โอ้ล่างยังชุดเก่านะครับปู
ครับ
คือเก่าเนาะ
ครับผมล่างผมไม่เปลี่ยนนะครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ
นั่นแหละ
บ่เปลี่ยนเด้อพี่น้องนะครับล่าง
อัน สูตรเดียวเนี่ยสูตรเดียวมันไปพิษแค่นี้บางหันมันเก่า
ครับปู
ค่ะ
18ถือเดียว 18สูตรเดียว
ครับ
สูตรมาตัวเดียว มาหลายสูตรสูตร รักที่นี่กูก็มา ที่ก่อนนี่
ครับ
ตัวเดียวอยู่เลย
อ๋อนะครับผม
สูตร
ค่ะ
สูตรไหนปู
นี่ลักทิบบนลักทิบลักมวยสองตัวมาตัว
หลัก อ่า
โอ
นึงนะ
ค้รับสองตัวมาตัวหนึ่งกับเจ็ดนี่บ่ครับปู
หนึ่งกับเจ็ด
เป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยมันบ่ปู
นี่แหละ
อืม
ตัวนี้มันออกน้ำกันเพื่อน 59
ครับ ครับปู
ค่ะ
59 5มันออกน้ำกัน17นี่สิ
ยัง
อ๋ออันนี้ปูยามันออกน้ำกันเนาะครับ
<laughs> ครับ มีปูกระจับใส่ให้เป็นอยู่หลักหน่วย61มันบ่ปู
นั่นแหละนี่มันมาตัวหนึ่งนั้น
ครับ กับ27
มันมาเขาเรียกเก่ง561นะเลยจับหนึ่งไป
ครับ อืม
ใส่ตัว
ครับ
561
ชุดบนนี่จังไดสองตัวนี้ต้องมาต้องมีติดมาอยู่แล้วบ่ปู
มีไว้แล้วนี่สองตัวเนี่ยไปมักที่น้ำกันก็ได้17นั่นคือก็ได้
ครับ ครับ
ครับ
มาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งอะไรมันอยู่เนี่ย
เป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยปูฝันว่างใดงวดนี้ปู ฝันดีฝันว่างใดครับผม
ฟันดีอยู่มันจะแนวใดเนาะไป
มีแต่
ค่ะ
ใช้กันเลย
ครับจังไดก็ปูความฝัน
มันจะแนวใดไม่ไปใช้กันเลยก็ถือว่า
โอ้ ไปใสมีแต่แนวใดที่ปู
อ๋อนั่นแหละ
โอ้บ่แม่นจะเข้าหรือบ่ปูงวดนี่
กูว่ามันถืออยู่แล้ว
ครับบ่แม่น เข้าหรือบ่ปูงวดนี่
กูมักตัวหนึ่งเนี่ยคือจังตัวนี้มา
ครับ
มักหนึ่ง
อืม
กันออกน้ำกันก็จะ17ไปเห็นบ่
อืม
17ไป
ครับ ปูฝันไปใส่ว่าความฝันไปใส่มีแต่แนวใดเด้อครับพี่น้อง
ปูยังมักอยู่6116อยู่เลย
ครับ
ค่ะ
มาเข้าตัวนี้มาเข้าตัวนี้
ครับปู อืม
ครับ
อืม
561นี่ปูมักกูมูอยู่
อ่า
ค่ะ
มาติดสองตัวนี่
ติดสองตัวนี่สองตัวมาตัวบนเนาะปูเนาะหลักสิบ
ครับผม
นี่
หลักหน่วยเป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วย
คือว่าเลขอันติดบนมัน012มันมาหนึ่งติดหนึ่งนะก็คือมัก
ครับ
อืม
อื
561
ม
ครับผม
อันมาตัวนี้ก็ถือ1771ก็ได้วะผู้มัก
ครับ
แต่ว่าปูแห่งมัก16แล้วค่ะเนาะ
มัก6116
61
61ปูมัก
ค่ะ
61 561ตัวเดียว
อืม
561ปูย่ำหลายรอบ
561เท่านี้แหละ
ค่ะ
561ตัวเดียวเท่านั้นปูว่าบน
ผู้เดียวเท่านั้น
ฝันดี
ฝันดีไหม
ค่ะ
ฝันปูว่าฝันไปใส่มิตรนาได้ครับ
แต่พัดเฮ็ด ไปใช้มันไม่ใช่แนวใด
โอ้ครับ เข่าแล้วปูเหล็กปูนี่ครับผม
ผู้เฮ็ด ตัวนี้มาเฮ็ดนี่ไม่ใช่แนวใดฝัน
ครับ
ก็สิว่ามันเป็นแนว
อืม
นี่มันแม่นอยู่ บวนแม่นดอก
ครับ
เพื่อเลขล่างนี่ หนึ่งหอดหานี่
ครับปู
บ่ผิดจะแค่หลักทิพมัน
ย่ำล่างในปูเพื่อผู้เพิ่นอยากถามปูว่าล่าง
นี่มึงอ่ะ
ครับ
หาโตนี่หาโตมาตัวหนึ่งหลักทิพมัน
ครับปู
บ่ผิดจะเทียนนะ เข้าอย่างนี้ไหมนี่ว่าหันกันนี่เดี๋ยว58เนี่ย
หลังงวดนี้เลยปู
นี่งวดนี้ก็นี่เดี๋ยวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง ครับ
ผู้เฮ็ดต่อมัน
หลักสิบล่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
บ่เกินหาหลักสิบหลัง
ปูเน้นเอาตัวใดล่าง
ผู้มัก
มักหา
หานี่แหละก็
โอ้หากับสาม
30 31นี่แหละผู้เอาหาตัวนี่30 31 50 51แล้วก็16คนนี่เท่านี้
ครับ ครับก็ไปจับใส่ตัวที่ปูสูตรของปูที่ได้ศูนย์กับหนึ่งเล่นโนปู
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละนี่ ชื่อรอดอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
นี่ไปที่ชื่อนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปใช้ทุนกับหนึ่ง
ครับ
กูซื้อเบิดเอแลด <laughs> กูซื้อเบิดเอแลดนี่ละ
ครับ
ครับผม
มันเสียเส้นมาหันเด้
ครับปู
กูได้แต่แปดท้ายมันบ่หารเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
58มันว่า เสียใจ
สอบ
บาดเอาเบิดก็ตัวได้เป็น
เอามาทุกตัวเลยนะปู
ค่ะ
นี่เนี่ย
ครับ
กูเอาศูนย์กับหนึ่งมาใส่ชุ่มหาตัวนี่
โอ
ค่ะ
้
นี่เนี่ยนี่
ครับปูหลุดเล่นบ่ หลักสิบเอาหนึ่งสองสามสี่ห้า
นั่นล่ะเอาใส่ศูนย์กับหนึ่งเถอะ
นี่ครับสูตรหลักสิบล่างปูหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าปูเน้นที่หากับสามครับ
บ่ผิดจะเทียนนะ เท่านั้นล่ะเอาใส่เท่านี้ส้นตัว
แล้วก็เลขสูตรปูเลขประกบคือศูนย์กับหนึ่งก็จะได้หาศูนย์หาหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งแต่ว่าปูเน้นที่
เท่านั้นล่ะ นั่น
ตัวเน้นหาศูนย์
เดี๋ยวนั่นบ่ยัง
หาหนึ่งกะกันไว้ปูว่า
ครับ
ลักทิพมัน
ครับผม
บ่ผิดจังหวัดนะ
ครับ
มันใจ
ครับปู
ลักทิพมัน
ปูกับฝันดีเด้อครับพี่น้องโค้งสุดท้ายปูว่าฝันไปไสนี่ก็มีแต่แนวใด ปูว่า
ยังเนี่ยตัวนี้ยัง58เนี่ยออกกัน
ครับ
ครับ
นี่กันมีเนี่ยที่สามกับหาอยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
สามกับห้าเนี่ย
สูตรนี่ก็ติด3 กับ 5แล้วปู
นี่แหละนี่
ครับผม
นี่ก็ศูนย์กับหนึ่งเห็นใบทิพย์เนี่ย
ครับ กับตัวมักกะหางเดียวที่ปู561
เท่านั้นแหละ
ครับ
ไปมักคู่เดียวกันเท่านั้นเลขสามตัว
ครับปู
561เท่านั้น
ครับท่านผู้ชมปูย้ำแล้วย้ำอีกเด้อครับผม
จับ ใบจังน้อยเนี่ย16
ครับผม
61
ค่ะ ปู่ก็ย้ำให้แล้วเนาะค่ะโค้งสุดท้ายของปู่เนาะค่ะ561นะคะย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ561นะคะ ตัวที่รองมากก็เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยเนาะค่ะแนวทางของปู่38นะคะโค้งสุดท้าย ปู่ย้ำหางเดียวเนาะค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง แม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะหมองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิหามาลงให้คือเก่าเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ